สวัสดีครับ ผมคือ LASNOCHES นะครับผมวันนี้ก็มาเล่นเกม League of Legends กันเช่นเคยนะฮะ อยู่กันในช่อง LASNOCHES COMEBACK นะครับ วันนี้เรามากับตัว Dark Star Shaco ในรูปแบบของ Jungle นะครับผม มาฮะ เรามาเริ่มที่blue buff กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็บอกเลยว่า Shaco เนี่ยเป็นตัวที่ฟาร์มค่อนข้างไว และ skill มันเนี่ย ถ้าเล่นฟาร์มก็คงโชว์ศักยภาพได้มากที่สุดแล้วนะฮะ ผมว่าตำแหน่งนี้แหละเหมาะกับ Shaco มากที่สุด มาครับ เดี๋ยวเราจะเอา red กันก่อนเลยนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าเอา red เสร็จเมื่อไหร่ เราจะไปทำการ gank เลนกลางแล้วนะครับ มา Shaco นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ฟาร์มค่อนข้างดีนะ ไม่ต้องกลับบ้านกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าเวล3ก็ gank ได้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอถึงเวล6โอเค ไปลุยกันครับผม เริ่มจากการ gank กลางกันก่อนเลย เอาดิเอาดิยังไงยังไง แกนแพง เอามันกาลิโอ มาแล้วเรามาแล้ว wind walk มาแล้วครับผม skill ไปก่อนเลยจังหวะนี้อ้าวพุ่งชน ชนเราซะงั้น ชนเราอย่างนี้ก็ตายดีครับ สวยงาม เปิดด้วย first blood บอกเลยว่าตานี้มันแน่นอน เฮ้ยโอ้โหเลนกลาง kill อย่างสุดยอด เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วเรากำลังไปครับผม อีลิสอย่าฆ่าเพื่อนผม รอดไหมเนี่ยโอ้แฟดอย่างนี้ไม่น่ารอด เราไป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  skill E สวยอือหือติด cocoon ใครก็ได้มาเอาหน่อย แล้วเราจะเอาได้ไหมเนี่ย skill Q มายัง skill Q ช้ามากครับ เออนั่นแหละเฟี้ยงเรียบร้อยได้ อุ๊ยอุ๊ยเจ้าเปล่าเจ้าเปล่าไพ่เจ้าเปล่า skill Q ไปดิครับผม เฮ้ยดาเวนมาถอยเร็วโอ้ยโดนดึง โอ้โห จังหวะนี้ไม่น่ารอดโอ้หิวไปหน่อย โดน shutdown เลยครับ ไม่น่าหิวเลย โอเค ชิ้นแรกออกอะไรดี ชิ้นแรกเราจะออกเป็นรองเท้าก่อนเลยนะครับ เอาไว้ไล่ kill นะครับผมหลอกเลยว่าเราจะเล่นสาย damage เราจะไม่เล่นเวทนะฮะ มาลุย damage กัน เอาเลสกันต่อครับ เลสใกล้ตายแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวเราจะไปช่วยกลางกันดีกว่า ตายดิ เออ ได้เลยแล้วผมเวล6แล้วด้วย ไปพร้อม gank กาลิโอใกล้ตายแล้วฝั่งนู้น อย่างนี้เราต้องไป wind walk ไปฆ่านะครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับ สวยดิ โดนถังป่ะเมื่อกี้ ไปเลย ตัวปลอมเรามาแล้วบอกเลยว่าผมก็บังคับตัวปลอมไม่ค่อยเป็นนะฮะ เออ อีลิตีตัวปลอมไม่ได้สวย เฮ้ยกาลิโอก็มากาลิโอก็มาใจเย็น ให้ตัวปลอมเดินไปตี เออ สวย ให้ตัวปลอมทำ damage ใส่อีลิทไปนะฮะ มานี่ไม่ต้องไปไหนอีกไหนเรียบร้อยครับ skill ไปได้สวยงาม อีกทีได้ปะโดดอีก โดดลงมาไม่น่ารอด เออ นั่นแหละ อ้าวกาลิโอ ถังให้หน่อยดิ ถังให้หน่อย สวยงาม เสร็จเราดีครับจังหวะนี้ขอทีนึง เออ ขอทีเดียวพอ double kill ครับผม รอดด้วย บอกเลยว่าตัวนี้โคตรมันครับ เป็นตัวที่ลอบสังหารได้ไม่แพ้ใครอ่ะ ผมบอกเลยว่าฝั่งนู้นเอามังกรอยู่แน่นอนครับ เมื่อกี้เราเหมือนแวบๆเห็น เราจะมาล้าครับผม นี่ไงกำลังเอาอยู่ใกล้ตายแล้ว ขอ smite หน่อย smite เออ สวยงามได้ครับผม แล้วเรา wind walk ไปแล้ว น่าจะตายแล้วล่ะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยได้มังกร เสียสละเพื่อชีพ เสียสละเพื่อทีมนะฮะ เอามังกรให้ทีมแล้วเราก็ตายนะครับ มันคุ้มใช่ไหมเออท่านผู้ชมช่วยบอกผมหน่อยว่ามันคุ้มเนาะ ถ้าไม่ได้ gank lane ไหนก็อย่าลืมฟาร์มด้วยนะครับ โอ้โหแล้วมันเหมือนกำลังจะวอลแก๊ปมาเรามาแล้วเรามาแล้ว skill 2กล่องไปก่อนเลยจังหวะนี้ มาดิเราเอาอีลิทก่อนนี่แหละ เฮ้ยกาลิโอ ulti เราโดนเต็มๆครับผม ไปไหนไปไหนมาเนี่ย ulti เรียบร้อยครับ เอ้า โดนการเล่น ulti ซะงั้น ไม่เป็นไรเรายังมีตัวปลอมอยู่ตีมันตัวปลอมอีกที เออ นั่นแหละ ตัวปลอมเราคิวได้ครับ แกนแพงเออ สวยงาม แกนแพงแก้แค้นให้ บอกเลยว่าไอ้กาเลมันอาจมา ulti ใส่เรานะฮะ ดีนะมัน ulti ถูกตัว ถ้ามัน ulti ผิดตัวจะฮากว่านี้นะครับ เอา blue เสร็จแล้วก็ไป gank ล่างกันหน่อยดีกว่า ดูเหมือนล่างจะกำลังจะลำบากนะครับ เฮ้ยกาลิโอกาลิโอมา ถอยถอยถอยสเวนถอยเร็ว โอ้ยโดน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 ใจเย็นใจเย็น เออ นั่นแหละ โดนกล่องไปดิสวย ค่อยๆครับผม ค่อยๆ อ้าว สเวนบวกซะงั้น จังหวะนี้เราต้องเปิดตีแล้วครับ เอาสักตัวก่อน ขอทีนึง เออ ขอทีนึง ขอทีนึง shutdown ดาเวนได้ครับผม skill E เข้าไป แกนแพงสักทีดิ เออ สวยงามครับผม แกนแพงยังมีปืนนะฮะ ยิงปืนทีเดียวไพ่ไม่รอด ไป เราเอาป้อมกันต่อ ตัวปลอมก็เหมือนจะอยู่ได้แค่15วิป่ะถ้าจะไม่ผิด ตีป้อมเลยครับ จะแตกไหมวะ ไม่น่าแตกหรอก ตัวเราไม่ได้ตีแรงตีอะไรขนาดนั้นนะฮะ ค่อยๆค่อยๆฟาร์มช่วยเขาไป ไปฟาร์มต่อกันดีกว่า เฮ้ย ฝั่งหนูมี red ป่ะ โอ้ มี red ด้วย เอ้ย มีคนมา มีคนมา แกนแพงเราก็มาเหมือนกันนะฮะ มันน่าจะอยู่ในป่านี่แหละ โอ้ย โดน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  จังหวะนี้เราแยกล่างก่อนเลย ไป ส่งล่างแยกไป ส่ง เดี๋ยวเราขอเอา red ก่อนแล้วกันสวย ส่งล่างแยกไปครับผม ทำไมล่างแยกไม่เดินวะ นั่นแหละ คนที่นึง สวยงาม อ้าว ดาเวนจะมาฆ่าเรานะฮะ เสียใจด้วย เรา wind walk มาแล้ว ระวังระวังระวังไพ่ไพ่ไพ่ผมว่าเราถอยได้เลยเนี่ย ถอยดีกว่าครับ ไม่เสี่ยง เฮ้ย หรือยังไง <laughs> ใจก็อยากอยู่ต่อ ใจหนึ่งก็อยากกลับ ล็อกเป้าว่ะ โดนปะโอ้โห น่าจะมีคนบัง เราเอา minion นี่แล้วกัน บอกเลยว่าเมื่อกี้เราเกือบตายนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ตายนะครับ ไป ได้เวลากลับ เหมือนไพ่มันดำน้ำเหรอ เสียงน่าจะเสียง skill ไพ่โอเค ได้ของแล้วครับ เราจะกลับบ้านไปออกของกัน บอกเลยว่าเราจะลง damage แบบหนักๆเลยนะครับผม โจมตีจุดตายล้วนๆ ดูเหมือนว่าฝั่งนู้นจะมาเอามังกรนะครับ เราก็จะมาทำการโซนกันก่อนเลยนะครับผม เฮ้ย มังกรใครไปตีแล้วเนี่ย มาตีไกลถึงนี่เลย ไอ้ไพ่เนี่ยมันน่าโดนมาก มันห้าวตีนครับผม อ้าวอย่างนี้ล็อกโดนก็สวยดีครับ บอกแล้วว่าอย่าห้าว เออ บอกแล้วว่าอย่าห้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโคคูณ เออ บอกเลยว่าแกนแพงเราก็ไม่ธรรมดานะครับ บอกเลยว่าฝั่งเราแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดาทั้งนั้น เราไปเอาฟาร์มก่อนดีกว่า ในเมื่อมันยังไม่บวกอะฟาร์มก่อนดีกว่า โอเค ฟาร์มเสร็จเราก็เดี๋ยวจะไปเอามังกรนะฮะ ตอนนี้ขอเอา red buff ก่อนแล้วกัน red buff มาแล้ว สวย โอเค red buff ก่อนเลยครับผม เลนกลางจะบวกปะเนี่ย ใจเย็นนะ ขอก่อนได้ไหม ขอฟาร์มก่อนได้ไหม สวยงาม เราจะไปดูเอานี่ก่อนเลยกันรีเฟอร์โลก็ได้ เอามีคนมามีคนมาช่วยด้วย มีใครมาช่วยเราไหมถ้าไม่มีก็ต้องใช้คาถาแยกเงาเนี่ยแหละฮะ <laughs> แยกได้ตัวเดียว ซิงมาครับผม เฮ้ยฝั่งนู้นก็มา ถ้ามันมาเยอะเราหนีเลยเนี่ยตีมันครับผม เอาโดนหนีอีก โดนหนีอีกอ้าวเราไม่ได้โดนกาเลนตีอีกแล้ว ใครก็ได้มาช่วยหน่อยช่วยซิงหน่อย สวย เคสลีนเก็บได้ยกดิสวยงามเคสลีนเอาสวยงามบอกเลยว่าเราตายไฟนี้ก็คุ้มอ่ะ อ้าวกาลิโอซอนย่าอย่างนี้เราได้ปืนนี่ละ triple kill ไปดิ ขอถ้า kill ได้ไหม โอ้โหเพื่อนไม่ต่อ ต่อไปเราจอก Ghost Blade นะครับสุดยอดสุดยอดเราตายแต่ว่าเคสลีนเก็บ4ไอ้เก็บ3เก็บ3ก็ถือว่าโอเคแล้วซิงเก็บไปตัวหนึ่งไงก็เลยเป็น4ตัวนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเอามังกรกัน เฮ้ยฝั่งนู้นเหมือนจะมีคนมาป่วน ไพ่จะเอาใช่ไหมดาเวนก็มาเสียใจด้วยนะจ๊ะมันอยู่ต่อหน้าเราไม่ได้หรอกมานี่อีกทีขอจิ้มหน่อยสวยงาม บอกเลยว่ามาตายเปล่าๆนะครับเพื่อนไพ่ ตอนนี้ damage เราค่อนข้างแรงครับนี่ถ้าตีข้างหลังด้วยจะแรงอย่างมาก เอาตัวปลอมไปกินแล้วกันนั่นแหละเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะเราไม่มีเลือดนะเลือดเราน้อยมาก เราทำได้แค่เฮ้ยเราจะขอไปดักเก็บไอ้ดาเวนหน่อยแล้วกันนั่นแหละดาเวน อ้าวไม่ได้อีกไม่เป็นไรต่อได้ยาวๆขอจิ้มทีนึงอีกทีสวยงามกาเลนมากาเลนมา double kill ดีครับผมเฟียงมีดโดนอีลิทนะฮะ เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวถอยถอยถอยจะตายเอาให้ได้ เกือบตายเพราะกาเลนอีกแล้ว กาเลนนี่แม่งเจ้าแต่ฆ่าผมหรือไงวะ เราไม่มีเลือดอ่ะอ้าวเพื่อนหิว ตายปะสวยงามอย่างน้อยเก็บกาเลนได้ครับผม เรากลับก่อนเลยจังหวะนี้ โอเคจะได้ Ghost Blade แล้วไปกันต่อ เฮ้ยกาเลนมาว่ะแล้วฝั่งนู้นยังไงเอาได้ไหม ยกที เราถอดเกาะออกให้แล้วยกดิ ไม่ยกวะยกแล้วยกตรงไหนเนี่ยยกคนละตัวอีกเอาตายจังหวะนี้ ตีตัวปลอมไปดิสวยงามครับผม ค่อยๆฟรีไปเคสลินฟรีไป สวยโอ้ย จริงๆเมื่อกี้มันน่าจะยกอีกตัวนะไม่น่ายกดาเวนเลยอ้าวเรียบร้อยขอเฟี้ยงมีดนั่นแหละเฟี้ยงมีดได้แบบงงๆ shutdown แบบงงๆครับผมตีเข้าไปสวยงาม ตายดิล็อกเป้าเรียบร้อย อ้าวเราได้ทั้งนั้น <laughs> เราได้ทั้งนั้นแล้วฝั่งนู้นตาย4ครับผมเรา14 kill แล้ว ไม่รู้อ่ะเราจะเอาป้อมกลางไอ้ป้อมล่างแล้ว ดันป้อมล่างไปเลย ดันป้อมล่างยาวๆกาลิโอยังไงฆ่ามันได้ไหม มันจะเอาเปล่า มันจะเอาเปล่าจะเอาเปล่าอู้เจ็บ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 ถอยถอยถอยโอ้กาลิโอแม่งจะฆ่าเรานะฮะ เรากลับบ้านดีกว่า ปล่อยเพื่อนดันไปใครก็ได้ช่วยเพื่อนด้วย ไม่รอดซะงั้นโอเคเรากลับแล้วเมื่อกี้ขอโทษนะเพื่อนเราไม่ไหวจริงว่ะไปกันต่อครับผม เฮ้ยเหมือนฝั่งนู้นจะมีใครเฮ้ยอีลิทอีกแล้วจังหวะนี้ไปไหนพวกเอาโดดอีกแล้วโดดเก่งเหลือเกินมานี่สักทีสวยคิดถึงฟรีแล้วครับ แล้วฝั่งนู้นเหมือนจะมีดาวเวนอยู่ข้างล่างแต่มันเราไม่สนใจแล้วขอขโมยเลสก่อนแล้วกันเอาใครมาไงดึงไม่ดิดึงไม่โดนอีก เอาแล้วสลิงเราออกจากเกมทางนั้นขอเฟียงมีดน้อยสวยงามลำเพจครับผมกาลิโอมาเอาไงเนี่ยบวกดีครับรออะไรใจเย็นนะเพื่อนถอยก่อนได้ไหม ถอยก่อนตัวปลอมเราก็ตายไปแล้ว ขอเอาดาวเวนแล้วกันเอ้า โอ้ทำไมมันทุบแรงจังวะโดน shutdown เลย ล็อกเป้าตายปะเอ้าไม่ตายนะฮะเหมือนจะมีคนมาบังซะก่อน ต่อไปเราจอก IE แล้วครับผม Infinity 8 มามังกรดีกว่าครับผมซิงค์รีบมาหน่อยเพื่อนนายเข้าเกมมาแล้วก็มาช่วยหน่อยแล้วฝั่งนู้นมาอีกแล้วอู้โดนไปดิกาลิโอโดนถังไปดิครึ่งหลอดแล้วกาลิโอตายดิสวยงามขอเฟียงมิดหน่อยสวยงามถอยเอ้า โดนดาเวนอีก เต็งเอ้ยมาแล้วว่ะเราก็ได้ kill นะฮะเราได้ kill อีลิท บอกเลยว่าซิงมาก็ปวดเลยมึงไม่รอดแน่ล็อกเป้าอ้าวไม่ทัน สวยงามครับผมตายปะตายดิจะไปรอดอะไรอ่ะเอดสิครับผมสุดยอด โหตอนนี้เราเพิ่งเห็นสกอร์เรา kill มา17ตัวแล้วเนี่ย ไม่ต้องเอามังกรก็ได้เพื่อนเดี๋ยวเราไปเอาเอง ไปดันเลยตอนนี้เราสั่งให้เพื่อนไปดันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเอามังกรคนเดียวดีกว่า ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาไปถอยไปถอยไป เดี๋ยวผมไปดันเองเดี๋ยวผมไปเอามังกรเองพวกมึงไปดันเถอะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเอามังกรเองนะครับ มาเราเอามังกรเองครับผม ตอนนี้เราก็ใช้ตัวปลอมในการช่วยตีเนี่ยแหละตัวปลอมแล้วก็กล่องนะฮะ อ้าวเพื่อนโดนจะดาวซะงั้นโอเคได้มังกรเรียบร้อย เพื่อนเมื่อกี้เพื่อนก็ไปดันล่างได้นะครับเหลือแค่ inhibitor ละ มันจะเอามังกรบาลอนหรือเปล่า มันเหมือนมันจะเอาบาลอนนะฮะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูพวกมีใครอยู่บ้างแกนแพง มาช่วยหน่อยได้ไหมน้องแพง น้องแพงมาช่วยหน่อย นี่มันเอาอยู่ครับผมเราต้องปวดเราต้องปวน เราต้องปวดเราต้องปวน มาเด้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  เดี๋ยวเราจะไป smite นะฮะเราเคยล้ามังกรได้เราต้องล้าบาลอนได้ เอาไปสวยงามล้าบาลอนได้ผมแต่เราก็ไม่น่ารอด <laughs> ล้าบาลอนได้ แล้วใครได้บาลอนบ้างเนี่ยเหมือนจะได้แกนแพงซิงแล้วก็สเวนวะโอเค ถือว่าคุ้มฮะ ถือว่าคุ้มรอเราก่อนเพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วย เฮ้ยเลนกลางโดนอีกแล้วเมื่อกี้เราเหมือนเห็นใครแวบๆแถวนี้นะฮะ น่าจะเป็นไพ่ปะเมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆนี่ไงไพ่ครับผมไพ่อยู่นี่ เอ้ยไปไหนพวกมา skill ไปไหนแล้ววะ ดำน้ำหนีไปเฉยเลย โอ้ไวมาก ไปครับพวกมาเอ็นกันดีกว่าสเวนซิงอยู่บน กาเลนะฮะเอาได้ปะดึงมา เรากำลังไปเรากำลังไป มานี่ขอ slow หน่อยแล้วกันสวยตีไปดิ ขอ skill smite เรียบร้อย บอกเลยว่าเจ้าจะตามมันยากแต่เรามี skill E อยู่สวยนั่นแหละ ป้อมก็ยังมาเอ้ยเอาตัวนี้ดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่า บอกเลยว่า warp มาอย่างงี้มึงเสร็จแน่พวก มาเด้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 เออโดนตัวปลอมเข้าไปสวยงามอ้าวสอนยาซะงั้น แล้วยังไงสอนยาแล้วยังไงแฟดว่าวเหรอแฟดว่าวซะงั้นเรียบร้อย เออ double kill ดิครับผม เมื่อกี้มันแฟดอะไรของมันวะ มาจังหวะนี้เอาป้อมก่อนก็ได้ค่อยๆดันไป skill E ได้ไหมไม่ถึงอีก ไม่เป็นไรฮะดันบนเลยก็ได้ สวย เอาก่อมันออกได้แล้วอ้าวโดนอีกตายไหมนะโอเคยังรอดอยู่ครับผม เราจะเข้าไปได้เลยดีกว่าจังหวะนี้โดดอีกแล้วแม่งโดดทั้งเกม แล้วยังไงล่ะขอเฟี้ยงมีดเอาไม่ทันมึงก็ได้มามึงก็ได้เออนั่นแหละ ไปยกดิสวยงาม ปิดฉาก ace ครับผม โอ้โห ดูเหมือนเราก็ kill ไป20ตัวพอดีนะครับ ได้เวลา GG แล้วล่ะ โอเควันนี้ก็มาเล่น Dark Star Shaco ไว้เท่านี้นะบอกเลยว่าแม่งเป็นตัวฟาร์มที่โคตรดีนะครับผมแนะนำให้ไปเล่นกันเลยนะหลายคนอาจจะเล่นโหดกว่าผมอีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง LASNOCHES COMEBACK นี้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ